ข่าวดีมากเยียวยารอบใหม่ แจกคนละ 1,200 บาท กลุ่มพิเศษเงินเข้าบัตรประชาชน คลิปนี้นะคะก็เป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มพิเศษที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ คนแก่หรือว่าผู้ป่วยติดเตียงนะคะ หรือคนที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นะคะ เยียวยารอบใหม่นะคะ ก็ครอบคลุมนะคะ ประชาชนกลุ่มนี้ถึง 2.5 ล้านคนเลยนะคะ รายละเอียดนี้นะคะ ก็นำมาจาก Facebook Fanpage สถานีข่าวกระทรวงการคลังนะคะนำโพสต์มาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ ว่าเนื้อหาส่วนนี้กล่าวถึงไว้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นโพสต์จาก Facebook Fanpage สถานีข่าวกระทรวงการคลังนะคะสำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ เช่นผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะคะ แล้วก็อยู่ในภาวะพึ่งพิง เช่นผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพนะคะ ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียน หรือเดินทางไปจ่ายวงเงินที่ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เป็นต้นนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้นะคะที่อยู่ในโครงการเราชนะนะคะ รับเงินผ่านบัตรประชาชนนะคะ มีจำนวนทั้งสิ้น 2.5 ล้านคนนะคะ โดยจะช่วยเหลือเป็นค่าซื้อสินค้าร้านธงฟ้านะคะ แล้วก็ค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้าให้ผู้บริการที่เข้าร่วมโครงการนะคะจำนวน 200 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ เป็นระยะเวลา 6 เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงธันวาคมปีนี้นะคะ ก็รวมเป็น 1,200 บาทนะคะ เงินก็จะเข้าบัตรประชาชนนะคะ ทุกวันที่ 1 ของเดือนนะคะ เป็นเวลา 6 เดือนด้วยกัน แต่ถ้าหากประชาชนกลุ่มนี้นะคะ ต้องการที่จะลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 นะคะ หรือว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้แทนนะคะ ก็จะต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ตามโครงการดังกล่าวผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในวันที่ 28 มิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็จะถือว่าเป็นการสละสิทธิ์ตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษไปเลยนะคะ สรุปง่ายๆนะคะสำหรับคนที่ได้เงินในโครงการเราชนะผ่านบัตรประชาชน จะได้รับเพิ่มอีก 1,200 บาทนะคะ โดยแบ่งจ่าย 6 เดือนนะคะ กรกฎาถึงธันวาเนี่ยเดือนละ 200 บาท แต่ถ้าหากว่าอยากไปลงทะเบียนในกลุ่มโครงการคนละครึ่ง หรือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ จะต้องลงทะเบียนโครงการต่างๆนี้นะคะ ภายในวันที่ 28 มิถุนายนนะคะ เมื่อลงทะเบียนแล้วนะคะ ก็จะถูกตัดสิทธิ์ ในโครงการที่เพิ่มกำลังซื้อให้ตรงนี้นะคะ 1,200 บาท ถือว่าเราสละสิทธิ์ไปเลยนะคะ ก็จะไปได้ในโครงการใหม่แทนนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรคะ ใครจะสละสิทธิ์บ้างนะคะ ลองมาคอมเมนต์กันดูนะคะ แต่เกดจะบอกเพื่อนๆด้วยนะคะว่า โครงการคนละครึ่งนะคะ แล้วก็โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ มีจำนวนสิทธิ์อยู่นะคะ เราอาจจะลงทะเบียนได้หรือไม่ได้นะคะ ก็ไม่แน่นอนนะคะ คือว่าไม่ได้แจกทุกคน แต่ถ้าอยู่ในโครงการเราชนะนะคะ ที่ได้รับเงินเพิ่มอีก 1,200 บาทผ่านบัตรประชาชนอันนี้ได้แน่นอนนะคะ ใครจะสละสิทธิ์บ้างนะคะ ลองมาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้นะคะ ไปให้ญาติผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเพื่อนๆได้ฟังนะคะ คนที่ได้รับเงินเราชนะผ่านบัตรประชาชนเนี่ยได้เพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าบางท่านก็ยังไม่ทราบนะคะ และถ้ามีข้อมูลใหม่ๆนะคะ เกดจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ผ่านทางช่องทางนี้นะคะ เพียงแค่กดติดตามกันไว้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ